สวัสดีครับอยู่ที่ไหนตอนนี้
สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่สนามบินกำลังจะรอ boarding ไปที่มาเก๊ากัน
ใช่ครับ ซึ่งเป็น fanmeeting ครั้งแรกของพวกเรานะ
เป็นครั้งแรกที่เป็น fan meeting
ใช่เพราะว่า
เราเคยไปมาเก๊ามาก่อนแล้ว
ตอนนั้นไปงานอะไรจำได้ไหม งาน V Chart Award
ประมาณ 7-8 ปีมาแล้วนะ
ใช่ครับ แต่คือครั้งนี้ก็คือแบบใหม่แบบสับ เพราะว่าคริสสิงไป fan meet แล้ว มีแฟนๆอยากเจอเราที่นู่นแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองก็เดี๋ยวจะบินไป
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็น่าจะ boarding
ใช่ครับ เดี๋ยวไปเจอที่นู่น เดี๋ยวให้ดูฮะว่าบรรยากาศ fanmeeting ของคริสสิงครั้งแรกที่มาเก๊าจะเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ก็ขึ้นไปที่เวที
อืม
ไป run สั้นๆมา
เวทีสวยมากนะรอบนี้ ผมว่าแฟนๆก็คงคิดถึงบรรยากาศเดิมๆของคริสสิงนะครับ
feeling มันคือ fan meet ที่แบบว่าเรามีโอกาสได้ใช้เวลากับแฟนๆแล้วก็แบบเล่นกิจกรรมต่างๆกับแฟนๆตอบคำถามพูดคุยอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม ได้ ซึ่งเพลงเราก็เอามาจากในคอนเสิร์ตเลยนั่นแหละ
ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ฟังเพลงรักเพลงเดียวกัน เท่านั้นก็อุ่นใจ จะต้องการอะไรให้มากไปกว่านี้ ทุกอย่างมันดีหมดแล้ว ขอเพียงเราเท่านั้นที่เข้าใจ แค่สบตาก็สื่อไปได้ทั้งหัวใจ ทำเป็นไม่รู้ต้องเดินจูงมือ แค่ใกล้กันมันก็ดีมากพอ เป็นความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ให้มาจำกัดความ เรารู้กันดีแค่เพียงในใจ สองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอ มันเกินกว่ารักเป็นมากกว่าคำพูดจาใดๆให้มาจำกัดความ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับผม อ่ะบีครับบี
อ่ะ 好，那รูปนี้three two one เช็ดเช็ดเช็ด
เอ จุบใครแพ้ไปอยู่ข้างหลัง
那他们说来猜个拳，猜个拳。好，我们中间的朋友，来 one two three one two three，耶，俏皮。เรามาทำท่านี้กันนะครับผม One, two, three. 哇，来，哎，哎，来这边
หนึ่งสองสามไป
啊，哇！
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
哇！再次的谢谢大家。
ก็ ดีใจมากๆนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นการกลับมาแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกของ
ใช
KritSingto เลย
่
หลังจากที่เราไม่ได้มาแฟนมีตด้วยกัน ก็ค่อนข้างจะเป็นเวลาช่วงหนึ่งเหมือนกัน
หลายคนก็เคยตั้งคำถามกับทาง GMMTV ด้วยว่าเพราะอะไรถึงจัดพิริยาปาร์ตี้ขึ้นมาโดยที่ซีรีส์ของเรายังไม่ได้ on air เลยนะครับจริงๆคำตอบมันคืออันนี้แหละครับเพราะว่าเราอยากจัด fan meet ให้กับที่ไทยก่อนเพื่อที่หลังจากนี้ครับเราจะได้เดินทางมาเจอกับทุกๆคนที่ต่างประเทศแล้วก็ที่นี่เป็นมาเก๊าก็เป็นที่แรกนะครับที่เราได้มาเจอกับแฟนๆแล้วก็คงเดี๋ยวคงมีอีกหลากหลายที่มากๆเลยนะครับก็หวังว่าจะได้เจอทุกๆคนแล้วก็ทุกๆคนก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมเลยนะครับดีใจมากๆที่ได้เจอกับทุกๆคนครับ
อยู่ตรงนี้ไง เห็นฉันหรือเปล่า อยู่ในทุกเรื่องราว โอบล้อมเธอไว้ด้วยรักอย่างนี้หวังว่าเรานั้นได้รักกันมากกว่าการแค่มองฉันผ่านไป อยากให้ความรักได้ปรากฏตัวออกมาจะได้ไหม หมดหัวใจ แต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอแต่ฉันก็คงไม่ยอมนอน ทุกอย่างที่ทำฉันได้กำลังใจแค่เพียงเธอมาเมนฉันกันมิสคอลและโทรกลับหัวใจฉันคงกระเด็นเลย นอนไม่พอ นอนไม่พอไม่พอไม่พอ ไปนอนไหม บอกคำใจแล้วแต่มันยังไม่ฟังคำว่ารักมันอยู่ตรงนั้นไม่เท่าหัวใจคมตาแค่ไหนสุดท้ายนอนไม่พอ นอนไม่พอ ทุกคน Come on นี่มันก็ดึกแล้ว ถึงเวลาที่ต้องไปนอนน่ะ ก็แม้ว่าฟ้าจะมืดละพอนะแต่ในเช้าไม่ฟ้าจะเธอแต่ฉันก็คงไม่ยอมนอน Come on no เพลงนี้ฮะชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
Eye Contact ครับ
ห่างเท่าไรก็กั้นหัวใจเราไม่ได้ จะ ไว้นานเท่าไรเธอคือคนสำคัญแค่ไหน ไม่ต้องถามเพราะเรานั้นรู้กัน แค่เรากับเราที่รู้กัน คำพูดได้ก็คงไม่สำคัญ ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายหรอกมีแค่เรากับเราที่รู้กันพูดอะไรก็ได้
เจอกันใหม่นะครับ ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ เจอกันใหม่จ้า จบแล้วทุกๆอย่างเสร็จสมบูรณ์นะฮะสนุกมากๆเลยนะครับก็คงได้เห็นบรรยากาศกันแล้วนะครับใจของแฟนๆที่มาเก๊าเนี่ยคือเขา energy ของเขาน่ารักอยู่แล้ว
ใช่
ความแบบว่าส่งเสียงให้ความร่วมมือเวลาเราเล่นเกมอะไรกันหรือเขาอยากได้อะไรอ่ะเขาก็จะแบบส่งเสียงออกมาเลยมันทำให้เราสนุกนะ
ก็ความประทับใจก็เหมือนเดิมเลยเราดีใจทุกครั้งที่เราได้เจอแฟนๆทุกคนนะครับผม
ครับ
ครั้งนี้ก็มีแฟนๆหลายคนไม่ได้เจอเรานานมาก
ครับ
5-6 ปี
อืม
บางคนก็อาจจะ7 ปีด้วยซ้ำ
อืม
แล้วบางคนก็เจอเราอันนี้เป็นครั้งแรก
อืม
ประทับใจมากครับผม
ครับผมครั้งต่อไปจะไปที่ไหนฮะ
ก็ เราจะไปที่เวียดนามครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวียดนามนะฮะบ๊ายบายครับทุกค
บ๊ายครับ
น